ก็ทักใครก็ทักใช่ไหมโอ้ยอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเอาคอมเมนต์ไม่ทันว่าแต่น้อง คือกัน ก็ว่าไม่แหงนจนเกินไปอยู่ระดับหน้าอกของตัวเองเนาะพี่ออเนาะ เสียงดังฟังชัดจ้าคนสวยอุ้ยลอยค่ะพี่บุ๋มขอบคุณมากมากค่ะพี่บุ๋มแวะมาทักทายจ้า เชิญพี่บุ๋มนะจ๊ะเชิญพี่บุ๋มนะจ๊ะขอบคุณมากๆค่ะขอให้เฮงปังๆทำวนอยู่อย่างนั้นแหละ ทำวนอยู่งั้นแหละไม่ได้ลงสักทีมันไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์นะเนี่ยที่เขาได้โบนัสนะเขาก็ลงรัวๆรัวๆรัวๆเนาะแต่พอล่าจะไม่ค่อยมีลงกับเขาหรอกพยายามจะหาแต่คลิปยาวลงอะตอนนี้เพื่อนวันนี้ไม่ได้เข้าหาน้องพอใจคนพอใจเลย เป็นแปลกๆยังไงไม่รู้เนาะถ้าเราไม่ได้เจอ พอเจอชื่อเราแล้วปัดผ่านอย่างเงี้ย พี่เทียมเนื้อนาก็สวัสดีทักทายคุณอมรินเอเคเช่นกันนะคะส่งด่วนค่ะพี่เทียม พี่เฉวีวันบอกส่งด่วนค่ะพี่เทียม บ้านพี่เทียมมีเหรอ ถึงส่งด่วนนะบ้านพี่เทียมมีอึ่งเหรอ ส่งไหมพ่อล่าต้มกินหน่อยถึง6 เดือนได้ยังเนี่ย นั่งไหลอยู่อย่างเงี้ย เนาะ พี่เทียมเนื้อนาก็ซักทายสวัสดีพี่นิรินทร์ทองคำเช่นกันเสียงดังฟังชัดไหมพอล่าจะตะโกนแล้วแหละเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆไม่ได้ยิน <laughs> พี่เด่นชนินก็ทักทายสวัสดีพี่สงกรานต์เขียวเปรียบเทียบหรือว่าของแท้วะซาน ตอบกับพี่เทียมนะคะเปรียบเทียบหรือว่าของแท้อึ่งเผาอึ่งยางนะน้องพล ไม่เป็นไรค่ะพี่อเพื่อนๆยังคอยให้กำลังใจอยู่ลงอะไรนะคลิปภาพนิ่งลงไปเยอะๆเอาคืนใช่ไหมพี่เดชเอาคืนซะแล้วเอาคืนซะแล้ว สวัสดีค่ะจะให้แบบว่าให้ไลฟ์สดเขามีแต่ว่ารัวสิอ่านคอมเมนต์จะได้บ่เนาะ เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างเนาะคะ นะคะ เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างสวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนค่ะ ไม่ใช่อะไรนะคะสายตาไม่ดีค่ะมีแว่นตาก็ช่วยไม่ได้นะคะอ่านไม่ทันค่ะอ่านไม่ทัน วีวันน่าจะร้องเพลงเป็นคลิปเก่าที่สงกรานต์นั่นแหละก็มีโคเข้าเหมือนกันแต่ระบบมันจะต่างกันนะพี่เดชหนึ่งเนี่ยทำเป็นน้ำพริกก็ได้ไม่ใช่เหรออึ่งอ่ะ อึ่งทำเมนูอาหารได้หลายประเภทนะ ทำน้ำพริกทำยำอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ได้แค่เทาเดียวกับ สีแดงใบหนึ่งอยู่ประมาณนี้ไม่ได้เกินนั้นค่ะไม่ได้เกินนั้นเข้าแล้วครับคลิปทักทายพูดคุยกำลังใจค่ะให้กำลังใจลุงวิไลจันทมาศก็สวัสดีพี่ออมรินทร์เช่นกันนะคะ ใช่ไหมสวัสดีครับชนินก็ทักทายสวัสดีแม่ตั๊กเช่นกันนะจ๊ะ แม่ตั๊กแม่ตั๊กสบายดีนะคะทุกๆคน อยู่ห่างกันอยู่ห่างสวัสดีคุณต้อยนะคะคุณต้อย ไอ้คำตอบพอลล่าอ่านไม่ทันขอโทษขออภัยนะคะ คุณชวีวันคุณรับชมนะคะพอลล่าไม่เห็นโปรไฟล์ของลุงนะคะเห็นแต่ไอ้นี่ขึ้นมาพี่เดชชินินบอกเมื่อคืนเพื่อนเดชช่วยซื้อทั้งคืนทั้งวันเลยนะว่าพี่ขอตัวก่อนนะคะพอดีใกล้แล้วเนาะ พี่ขอการเชื่อมต่อช้าพี่ขอตัวก่อนนะฟ้าร้องโว้ลูกจะเปิดเทอมแล้วใช่ไหมล่ะลูกจะเปิดเทอมแล้ว คุณสุภลักษณ์บุญรอดก็หายใจมั่งน้องไม่ทัน <laughs> อาจจะได้สดชื่นสดชื่นค่ะ ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังไปด้วยนะ สวัสดีค่ะหนึ่งดวงตาติ้งจ๋า นาทีขึ้นดีไหมอะเยติ้ง สวัสดีนะคะรออีกแป๊บหนึ่งสัก เพราะว่าได้แค่เทาเดียวกับ สีแดงใบหนึ่งอยู่ประมาณนี้ไม่ได้เกินนั้นค่ะไม่ได้เกินนั้นเข้าแล้วครับคลิปมากค่ะขอบคุณมากมากนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะพี่ออมรินขอให้นาทีปังๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะพี่ออเช่นกันนะจ๊ะเช่นกันนะคะ เรากันนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทักทายเช่นกันนะคะ ก็แปลกเนาะเวลาวิ่งหาคนที่ไม่ผ่านอย่างพอลล่าเนี่ยยังไม่ผ่านแต่มีโฆษณาเข้าทุกคลิปเลยสวัสดีค่ะพี่ออมริน สู้ๆเพื่อนสวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนแดงเพื่อนแดงขอบคุณมากๆนะคะไม่เห็นโปรไฟล์เลย สู้ๆ AI เขาดันมาเราก็ทักทายกันทุกๆวันค่ะขอให้เฮงปังๆนะคะพี่บูมแพ็คอาหารทะเลส่งมาทางพอลล่าด้วย พยายามจะใช้แว่นตาอันนี้นะไม่ใช่อันกลมๆมันจะมองเห็นไหมวันนี้พี่เดชก็ทำคือบอกใครอะพี่เดช บอกใครอะพอลล่าเคยตั้งอยู่นะ เดี๋ยวพอลล่าจะไปดูเพราะเรายังไม่ได้รับเชิญพอลล่าในความคิดของพอลล่านะ ถ้าลงคลิปยาวคลิปไหนโฆษณาจะไม่อิงมาคนที่เราเจอประจำอย่างนี้ใช่ไหมเราก็แปลกๆสวัสดีนะคะสวัสดีคุณชินกรกำลังรับชมอยู่เนาะประเภทอะมีกี่ชื่อนะพี่เทียม พอลล่าบริยูบ้านเท่าไรพอลล่าก็บ่ค่อยหูเท่าไรเนาะต้องถ้าอยากรู้จริงๆก็ต้องเข้าไปแม่ตั๊กครับสวัสดีแม่ตั๊กนะคะ พี่สงกรานต์กำลังรับชมนะคะ ไม่เห็นหน้าของคุณพอลล่าเข้าทุกคลิปเลยค่ะแม่หมูคลิปยาวแต่ถ้าว่าพอลล่าเนี่ยจะเปรียบเทียบได้นะอึ่งเผาอึ่งยางเนี่ย พอลล่าเนี่ยจะเหมือนเลยนะ พี่ชวีวัน บอกก็เลยโชว์เลยใช่ไหมมันเด้งขึ้นมาเลยใช่ไหมพอใจมันเป็นบางวันจ้าอ๋อ พี่เทียมแต่พอลล่าว่าจะตั้ง คุณพี่ออมรินเอเคก็สวัสดีค่ะคุณพี่สงการเขียวผาบนะคะ หิวข้าวตอนเที่ยงไม่ได้กินข้าวตอนที่หาไม่เจอหายังไงหาในสตอรี่ก็ไม่เจอเราไม่อยากเข้าทางลัดที่เขาห้ามใช่ไหมล่ะนั่นแหละในทางคอมเมนต์ยังไม่ลงมันไม่ค่อยสวยได้ภาพไม่สวยอ่ะ การยืนถ้าแบบว่าลูกค้าเยอะๆถ่ายทำมันคงจะดีเนาะแต่นี่มันถ่ายอึ่งเผาอึ่งยาง พี่เทียมบอกว่ารักๆกอดๆทุกคนอย่าเบามาเด้ออึ่งเผาอึ่งยางเพราะลากินเด้ มีบ้านไหนฝนก็สวัสดีทักทายแม่หมูเช่นกันนะจ๊ะ คุณพรทิพย์ กับว่าพอใจก็บางวันมันก็ขึ้นนะ บางวันก็ไม่เจอไงเพราะว่า ระบบเขาดันคุณ พี่เดชนินว่าจะเซอร์ไพรส์เพื่อนอสักหน่อยทำไมถึงได้น้อยจัง โอ้โห นี่ต้องคุยกันพี่เดชนินก็สวัสดีครับคุณวิไลนะจ๊ะ คุณอมรินทร์เอเคก็ตรงนาที3วิติดลบแต่ว่าเพราะเรายังไม่ได้ตั้งค่าคุณน้ำเพชร ทำไปให้มันครบ 60,000 นาทีเนาะทำจุดนี้ให้มันครบก่อนอันนี้ตรงนั้นเรายังไม่รู้ว่าความจริงมันคืออะไรหัวหน้าหน่อยตั้งไม่เป็น <laughs> หัวเราะกันนะ เนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าพี่ออมรินก็สวัสดีค่ะคุณวิไล นาทีไหลลื่นนาทีแล้วขอบคุณจ้าน้องพอลล่า อ้าวขอบคุณอย่างน้อบัดนี้เนาะ พี่เดชอยากรู้ว่าคุณนัท วิภาบุญศรีนาคกำลังรับชม <laughs> ทักทายคนบันจากของกัน คู่นัดค่ะพี่บุ๋มขอบคุณมากมากค่ะพี่บุ๋มแวะมาทักทายจ้า เชิญพี่บุ๋มนะจ๊ะเชิญพี่บุ๋มนะจ๊ะขอบคุณมากๆค่ะขอให้เฮงปังๆเฮงปังๆนะคะลงคลิปทุกคลิปนะ พอลล่าก็จะเข้าไปให้ทักทายอยู่นะถ้าว่างนะช่วงเมื่อเช้านี้ยุ่งมากเลยลูกค้าเองไม่จำเนื้อร้องบ่ได้เนาะลุงเนาะบ่เก่งบ่มีพรสวรรค์ค่ะ เฮาต้อง มีพรแสวงเป็นว่า มีครับได้กี่เหรียญแล้วเนาะอุ้ยเขาห้ามถามกันใช่ไหมโอ้ขอโทษขออภัยเนาะ <laughs> พี่เด่นบางวันนะบางวันแรกๆเลยพี่อ๋อเขาจะมีน้อยๆตอบกลับเป็นนิดๆหน่อยๆพระมาตอนนี้จะเยอะแล้วจะเยอะแล้วสวัสดีเทียมเนื้อนาบอกว่า อึ่งเผากับอึ่งยางนะน้องคนละ <laughs> เดี๋ยวอึ่งเผาระบบของ Facebook ก่อน มาเป็นพนักงาน Facebook เป็นปีแล้วยังไม่ได้เงินเดือนยังไม่ได้เงินเดือนเลยเนาะจะไปทำงานใช่ไหม เดือนนี้หรือว่าเดือนหน้าไปส่งลูกอ่ะ คุณสุภลักษณ์บอกว่าน้องพอใจอยู่เปล่าอยู่น้องพอใจกำลังพูดอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะพี่เดชนิน พี่เดชนินลงคลิปเรียวเยอะไหมอ่ะวันนี้ลงเยอะไหมน้องไม่ค่อยเจอเนาะ คุณพรทิพย์กำลังรับชมนะคะ แม่หมูกำลังจ้า สู้ๆเพื่อน สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนแดงเพื่อนแดงขอบคุณมากๆนะคะ ไม่เห็นโปรไฟล์เลย สู้ๆ <laughs> งานลืมจังหวัดของเพื่อนสนิทฉัน เพิ่งกลับอ๋อเลิกงานบ่ยายติ้งเลิกงานบ่สวัสดีด้วยค่ะแล้วก็สวัสดีทักทายพี่เทียมเช่นกันนะคะ <laughs> พนักงานไม่ได้มาตรฐานใช่ไหมพี่เทียม ทำงานยังไม่ผ่าน สุขสะอาดก็ทักทายสวัสดีกับว่าพอใจพอใจค่ะ สวัสดีเด้อคนบ้านน้องแคนครูเพิ่งเลิกงานอ๋อ มันมือมันโดนไปก่อนใช่ไหมยายติ้ง กับว่าพอใจพอใจบอกว่าต้องไปส่งลูกวันที่10ไหนมาไหนก็ไม่ไป ห่วงแต่จะแบบว่าห่วงทำงานเนาะส่งงานคุณมาร์กก่อนขึ้นไลฟ์สดก่อนอะไรเนาะทำให้เราดีใจเหรอสำหรับ creator ที่กำลัง ตามหานาทีเพื่อตั้งค่า stream แต่ก็งงๆไหม หรือว่ารอต่อไปรอคิวเทวดาจะไปส่งใช่ไหม <laughs> รอคิวเทวดาจะไปส่งฝนจ้า เวลานั่งนานๆเพื่อนยังไม่เข้ามาก็บ่นแหละเพราะล่าเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นนะโอ้ยไม่มีคำพูดไม่มีอะไรจะ